สนับสนุนโดย บริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี เพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์ บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า เพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย แม้ราคาเนื้อวัวตามท้องตลาดจะปรับตัวสูงขึ้น เพราะการผลิตเนื้อวัวไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค แต่นั่นกลับไม่ได้ทำให้เกษตรกรมีกำไรเพิ่มขึ้น เพราะต้นทุนจากการเลี้ยงนั่นเอง ที่ส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารขุนสำเร็จรูป ประกอบกับเป็นวัวลูกผสมที่คุณภาพต่ำทำให้โตช้า และได้อัตราการแลกเนื้อที่น้อยนั่นเอง
พูดถึงสถานการณ์วัวไทยนะครับ คือมันก็พูดง่ายๆก็คือมันจะเป็นเรื่องของวิกฤตอย่างเช่น คือสายพันธุ์ และของในเรื่องของจำนวนของวัวเองนะครับ วัวไทยเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตที่ว่า เขาเทขายกัน เทขายวัวไปเชือดวัวขุนวัวอะไรก็ตามที่แรกมันเริ่มจากวัวขุนก่อนวัวตัวผู้ ลูกวัวตัวผู้ขุนให้ได้อายุส่งเชือดเพื่อเป็นเนื้อมาบริโภค ครับ เมื่อเชือดมากขึ้นมากขึ้นฆ่ากันทุกวันทุกวันจำนวนประชากรของวัวเนี่ยก็ลดลงไปเรื่อยไปเรื่อยคราวนี้จะเอาวัวที่ไหนล่ะครับก็ต้องเป็นวัวแม่พันธุ์ เป็นวัวแม่พันธุ์นำไปเชือดแทนจำนวนวัวตัวผู้ ครับเมื่อนำแม่พันธุ์ไปเชือดกำลังการผลิตก็จะลดน้อยลงลดน้อยลงไปเรื่อยๆเมื่อแม่พันธุ์ไม่มีแล้ว ลูกที่จะเกิดจากแม่พันธุ์ก็ต้องหายตามไปด้วยครับวัวในต่างประเทศอย่างอเมริกาหรือออสเตรเลียเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับวัวเนื้อบ้านเราวัวพื้นเมืองเนี่ยคุณภาพเนื้ออัตราการเจริญเติบโตเนี่ย จริงๆแล้ววัวไทยเราเทียบเขาไม่ได้เลย ตามอเมริกาหรือออสเตรเลียที่เขาเลี้ยงกันเป็นวัวประจำถิ่นของเขาอยู่แล้วเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตของเขาอะค่อนข้างสูง ครับ แล้วก็คุณภาพเนื้อของเขาเนี่ย ก็จะดีกว่าวัวพื้นเมืองของเราจริงๆแล้วต้นสายเดิมเนี่ยมันอยู่ที่เขตร้อน ต้นกำเนิดเดิมคือประเทศอินเดีย แต่คราวนี้ทางออสเตรเลียอเมริกาเนี่ยนำไปปรับปรุงสายพันธุ์ครับวัวพวกนี้สามารถเลี้ยงได้ในประเทศเราเนี่ยได้สบายๆเลย ราคาก็ซื้อกำลังซื้อของเกษตรกรเองเนี่ยซื้อไม่ไหวเนื่องด้วย วัวเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆ จากการนำเข้า ก็คือคิดค่านำเข้าเข้าไปคิดสายพันธุ์เข้าไปมันก็บวกเพิ่มขึ้นไป ครับจึงทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่มีกำลังที่จะซื้อเรื่องของการที่ว่านำวัวมาหลอกขายให้เกษตรกรอย่างนี้ครับ คือจะเป็นกลวิธีของไม่ว่าจะเป็นของพ่อค้าหัวใสหรือว่าเจ้าของวัวเองเจ้าของฟาร์มใหญ่ๆเมื่อวัวของตัวเองเนี่ยมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการผสมติดยากมดลูกอักเสบ ขาเจ็บขาไม่ดี หรือนิสัยดุร้ายพวกนี้นะครับ คือจากที่จะต้องขายในราคาที่ถูกหรือเข้าเชือด ก็คือย้อมเขาเรียกว่าย้อมเหมือนว่าย้อมแมว ครับ ก็คือมาขายไปแต่ไม่ได้บอกประวัติว่าวัวตัวนี้มันเป็นยังไงมาก่อนมีการรักษาอะไรไหม ครับ จึงภาระตกหนักคือตกหนักตรงที่เกษตรกรผู้ซื้อไปเลี้ยงต่อ การดูวัวว่ามีปัญหาไหมอะไรไหมเนี่ยจริงๆแล้วตัววัวเองเนี่ย ถ้าไม่แสดงออกจากลักษณะภายนอกเนี่ยเราจะไม่รู้เลย ครับถึงแม้ผู้เชี่ยวชาญเองก็ตามนะครับถ้าไม่ได้มีการตรวจลึกทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรเงี้ยอย่างระบบสืบพันธุ์อย่างเงี้ยครับถ้าไม่ใช่คนที่ว่าตรวจหรือว่าอัลตราซาวด์หรือว่ามีความรู้อะไรด้านทางด้านนี้จริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เลยยิ่งซื้อวัวเขามาขายวัวตัวเปล่ามาคือวัวตัวเปล่าก็คือวัวที่วัวตัวเดียวแม่วัวตัวเดียวมาคือไม่มีลูกไม่มีอะไรติดมาเลย อย่างเงี้ยยิ่งดูยากใหญ่เนื้อวัวเนี่ยเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่มีรสชาติที่ดี ครับเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์อื่นการกว้านซื้อของเนี่ยจะเป็นพวกประเทศของในกลุ่มแถบของประเทศจีนแล้วประเทศกลุ่มของมุสลิมเห็นได้ชัดๆเลยเวลาเขาขนก็จะไปเป็นแบบรถ10ล้อรถพ่วงเลยเมื่อนำออกเยอะก็ส่งผลภายในประเทศโดยตรงอยู่แล้วครับวิกฤตครับวิกฤตอย่างมากเลยทีเดียวครับอนาคตถ้า ยังไม่มีการแก้ไขหรือมาตรการรับมือเนี่ยจำนวนวัวของประเทศไทยเนี่ย ก็จะลดลงไป พูดง่ายๆคือแทบจะไม่เหลือเลย
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรไม่สามารถซื้อวัวสายพันธุ์แท้เลือดร้อยมาเลี้ยงอย่างเช่นบรามันหรือฮินดูบราซิลเนื่องจากค่านิยมเลี้ยงวัวเพื่อการประกวดความสวยงามของผู้มีเงินทุนระดับกลางไปจนถึงเศรษฐีเมื่อชนะการประกวดก็จะนำน้ำเชื้อของวัวตัวนั้นไปขายยิ่งมากรางวัลราคาก็ยิ่งสูงหรือไม่ก็ขายต่อให้กับผู้ที่อยากได้วัวตัวนี้ไปครอบครองในราคาสูงลิบนี่จึงเป็นระยะห่างที่ยาวไกลกับเกษตรกรชาวบ้านตามชนบทที่ไม่มีหนทางจะซื้อวัวชั้นดีมาเลี้ยงเป็นอาชีพหลักได้เลยแม้วันหนึ่งมีเงินพอแต่ถ้าขาดความชำนาญขาดสายป่านของคนวงการวัวก็มีความเสี่ยงสูงที่จะโดนหลอกได้ง่ายเช่นกัน นี่จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดวิกฤตสเต็กเนื้อชาวนาวัวเนื้อขาดแคลนอยู่ในปัจจุบันนี้
มันก็โดยมากก็ไปส้มเทียมมาแล้วก็หมดลูกเสีย หมดลูกเสียก็ มันก็พอมันอ้วนมา เราก็ มาอีกก็ไม่ติด มันไม่เหมือนเอาพ่อทับโดยตรง แล้วคนนะโดยมากที่จะขายเป็นวัวเนี่ยมันจะโดยมากวัวเสีย ถ้าไม่เสียมันก็เขาก็ไม่ค่อยจะขาย
ทางออกของวิกฤตการณ์ครั้งนี้แทบจะมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เพราะเป็นปัญหาที่เรื้อรังมาอย่างยาวนานแต่ก็ใช่ว่าจะไม่สามารถทลายอุโมงค์ที่ยาวไกลนี้ออกไปพบกับแสงสว่างได้ หากเป็นการกระทำที่ถูกชี้นำด้วยความเชื่อและเดินหน้าไปด้วยความศรัทธาทอชคนเลี้ยงวัวจึงถือกำเนิดขึ้นโดยการทรงนำภายใต้หัวใจของลูกชาวนาไทยคนนี้ ผืนดินผืนชีวิตกว่า 4,000 ไร่ผืนนี้คือแหล่งต้นน้ำที่จะสร้างความยั่งยืนบนลำแข้งของอาชีพเกษตรกรไทยผู้ให้ชีวิตเกิดขึ้นโดยประเสริฐอัครสิริกาญจนะลูกชาวนาไทยผู้ก่อตั้งบริษัททอชคนเลี้ยงวัว แม้วัวอยู่ได้แต่คนเลี้ยงอยู่ไม่ได้ก็ไร้ความหมาย แต่ถ้าวัวอยู่ได้คนเลี้ยงก็ต้องอยู่ได้และอยู่อย่างดีด้วยนี่สิคืออาชีพหลัก นี่คือคำกล่าวของชายผู้นี้ที่ต้องการให้ทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับการเลี้ยงวัวเป็นอาชีพหลักไม่ใช่อาชีพเสริมอีกต่อไป แหล่งต้นน้ำแห่งอิสรภาพเกษตรกรผืนนี้ถูกบ่มเพาะด้วยวันเวลาจากธรรมชาติจนเกิดเป็นแนวทางที่สร้างอิสรภาพให้กับชาวนาชาวไร่และชาวสวนอย่างแพร่หลายแล้วในขณะนี้นั่นก็คือแนวทางเกษตรดินดีที่ต้องใช้ดินที่ดีมีไส้เดือนเท่านั้นถึงจะสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืนบนอาชีพเกษตรกรไทย ภายใต้การบ่มเพาะโดยบริษัททอชคบเพลิงนั่นเอง
เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ไม่เคยดับสลายไปกับบ้านแม่ฉัน เครียดเพราะความยากจนเหมือนคนบ้าไร้กำลัง
แน่นอนว่าทางออกของวิกฤตสเต็กวัวที่จะทำให้เนื้อวัวจากเกษตรกรไทยไปอวดโฉมอยู่บนจานสเต็กฝรั่งได้ต้องใช้แนวทางเกษตรดินดีเช่นเดียวกันเพราะทุนจากธรรมชาติคือสิ่งที่มั่นคงและยืนยาวที่สุด
พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยนความสุขของฉันนั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอนับเวลาจากนี้ จะพลีกายใจและวิญญาณให้กับเธอเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิต เป็นพันธกิจรับใช้ ผู้ให้ชีวิต
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช
ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช